ทิดสมปองแอบหลงรักบุ๋มปนัดดามาเป็นสิบปีเผยเจ็บทุกครั้งที่เห็นมีแฟน เรียกได้ว่าขณะนี้ฮอตสุดๆเลยก็ว่าได้สำหรับอย่างทิดไพรวัลย์และทิดสมปองอดีตสองพศ สุดฮอตที่ตั้งแต่สึกออกมาก็พากันเดินสายออกรายการกันแบบไม่หยุดจนขึ้นแท่นซุปตาเลยก็ว่าได้ ล่าสุดทางด้านทิดไพรวัลย์และทิดสมปองก็ได้พากันไปออกรายการคุยแซ่บโชว์ และได้พูดคุยถึงเรื่องความรักที่ทำเอาทางด้านทิดสมปองโดนแฉแอบชอบบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี โดยทางรายการได้เซอร์ไพรส์ทิดสมปองด้วยการให้บุ๋มปนัดดาวิดีโอคอลเข้ามาในรายการ ที่ทำเอาเจ้าตัวถึงกับเขินหนักมาก โดยทางด้านบุ๋มปนัดดาได้เล่าว่ารู้จักกับทิดสมปองตั้งแต่เมื่อสมัย สิบปีที่แล้วขณะที่ยังเป็นพระอยู่แล้วไปออกรายการที่เราเป็นพิธีกรเลยได้มีโอกาสเจอกัน และรู้จักกันสึก ในช่วงนั้นเราก็ทำรายการที่ชุมแพเลยได้มีโอกาสไปพักที่บ้านของทิดสมปองด้วย จากนั้นทางด้านพิธีกรได้ถามบุ๋มปนัดดาว่ารู้ไหมว่าทิดสมปองแอบปลื้มบุ๋มปนัดดาได้กล่าวว่า ไม่กล้าคิดหรอกเพราะขณะนั้นทิดสมปองก็ยังเป็นพระแต่เมื่อโดนถามว่าหากทิดสมปองจีบจะว่าอย่างไรบุ๋ม ปนัดดาตอบกลับว่าค่อยว่ากันอีกทีและทางด้านพิธีกรเลยได้หันไปถามทิดสมปองว่าบุ๋มปนัดดา เป็นสเปคไหมทางด้านทิดสมปองได้ตอบว่าตรงสเปคทุกอย่าง ยิ่งเวลามีข่าวว่ามีแฟนก็แอบรู้สึกเจ็บอยู่เบาๆ